คุณตา เป็นผู้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับลำไส้และระบบขับถ่าย ซึ่งทำให้ตาเจ็บปวดและทรมาน แต่เมื่อได้มาใช้ผลิตภัณฑ์จินพัท จี อาร์ เอ็น ปรากฏได้ผลดีมาก อาการต่างๆที่เป็นหายไป ตาจึงอยากจะแชร์ เรื่องนี้ให้ทุกท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกับตาได้รับรู้ แต่ตาอายุมากแล้ว เสียงพูดไม่ค่อยจะมี จึงให้ยายมาเล่าแทน คือคุณตาปวดท้องบ่อยๆ อึดอัดแน่นในท้อง เวลาถ่ายก็ลำบาก ถ่ายยาก บางทีก็ถ่ายเหลว ถ่ายนั่งนานๆก็เจ็บปวด แล้วมีเลือดไหล หมอจึงให้ยามารักษาตามอาการที่เป็น มียาระบาย ยาปรับลำไส้ ยาคลื่นไส้ ยาริดสีดวงทวาร ก็ทานยามาตามที่คุณหมอให้ ปรากฏว่าไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร หมอจึงให้ไปฉีดสีเพื่อดูอาการ ผลออกมาก็ไม่มีอะไรอีก สุดท้ายหมอต้องบอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่ตาจะต้องไปส่องกล้องดูลำไส้ แต่มีผลเสียคือจะมีอาการ ลำไส้เกิดทะลุ ต้องผ่าตัด คุณตากลัวมากไม่ยอมทำ เพราะว่าแก่แล้วไม่มีแรงที่จะรับความเจ็บปวด ยายกับลูกสาวจึงบอกตาว่า ถ้าตาไม่อยากส่องกล้อง ไม่อยากทรมาน ให้ตาลองทานผลิตภัณฑ์จีนฮัทเหมือนยาย ตอนนี้ยายใช้ฮาร์ทเรื่องหัวใจ ลูกสาวใช้ยูมิ เรื่องเป็นซีสต์ผลปรากฏว่าได้ผลดีมาก อาการต่างๆหายไป ไม่ต้องไปหาหมอ จึงได้บอกคุณตาในเรื่องนี้ ได้บอกมานานแล้ว แต่ตอนนั้นตาไม่เชื่อ ตาเชื่อแต่ยาหมอ แต่ตอนนี้ตาเชื่อแล้ว เพราะรับไม่ไหวที่จะเจ็บปวด เลยขอลองใช้ จึงได้ติดต่อตัวแทนผลิตภัณฑ์ยูพลัสว่าตัวไหนจะเหมาะกับตา ตัวแทนได้แนะนำว่าควรจะใช้ จี อาร์ เอ็น ซึ่งช่วยล้างลำไส้และปรับระบบการขับถ่ายได้ดี โดยให้ทานวันละหนึ่งซอง เวลาตื่นนอนตอนเช้า ดื่มน้ำตามหนึ่งแก้ว ตาปฏิบัติตาม ผลคือพอทาน จี อาร์ เอ็น มาได้ประมาณสามอาทิตย์ อาการดีขึ้น อาการปวดท้องทิ้งช่วงระยะห่างไป อึดอัดในท้องไม่มี ถ่ายเริ่มปกติ คุณตาจึงสั่งมาอีกหนึ่งกล่องเพื่อจะทานต่อ ระยะนั้นก็ดูอาการรู้สึกว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทาน จี อาร์ เอ็น ครบสองกล่อง เป็นเวลาสองเดือน ปรากฏว่าได้ผลดีมาก อาการต่างๆหายไป อาการปวดในท้องไม่มี ถ่ายได้ตามปกติทุกวัน ไม่มีถ่ายเหลว ไม่เจ็บปวด ไม่มีเลือดไหล ตาจึงสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง เพื่อจะทานต่อเนื่องไม่ให้อาการเหล่านี้กลับมาเป็นอีก ตาจึงเชื่อในผลิตภัณฑ์ จี อาร์ เอ็น ว่าช่วยตาได้ในเรื่องปัญหาสุขภาพ ตาเคยอึดอัดมามาก ตอนนี้สบายใจขึ้นมาก สุขภาพดีขึ้น สุขภาพจิตดี พวกเราทุกคนจึงเชื่อว่าผลิตภัณฑ์เจนพลัสช่วยปัญหาสุขภาพได้จริงๆ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.